สายประวัติศาสตร์สายมูสายศิลป์มาทางนี้นะคะวันนี้เจจะพาไปส่องวัดสุดขลังนะคะกลางกรุงเทพมีเรื่องราวระดับชาติซ่อนอยู่ค่ะวัดแรกที่เจเดินทางไปนะคะ เดินทางโดย BTS ค่ะ ชื่อว่าวัดอินทรารามวรวิหารและก็ต่อด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะคะวันนี้เป็นวัดประจำรัชกาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ที่นี่เคยเป็นวัดประจำของพระองค์ค่ะ และภายในยังมีเจดีย์ที่มีเชื่อกันว่าเป็นพระบรมอัฐิของพระองค์ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ติดขัดปัญหาใดๆนะคะแล้วอยากให้การงานการเงินราบรื่นนะคะ ต้องมาสักการะที่วัดนี้เลยค่ะ มาต่อที่วัดที่2นะคะจะบอกว่าวัดที่2เจเอชอบมากๆเลยค่ะ ชื่อว่าวัดเทพธิดารามนะคะ เป็นวัดของเจ้าฟ้าวิราชพระราชธิดาในรัชกาลที่3นะคะ วัดนี้สร้างเพื่อเทิดทูนเกียรติขององค์หญิงโดยตนเลยนะคะ สถาปัตยกรรมและพลังงานแห่งความละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะ และจะบอกว่าวัดนี้เนี่ยสำหรับใครนะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะสายทำงานเนี่ยแนะนำให้ลองมามูสักครั้งในชีวิตนะคะ จะบอกว่าหลังจากที่เจมามูเนี่ยได้พลังงานแบบพลังงานใจกลับไปเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเจก็ได้เอานะคะ ดอกบัวสดนะคะ มาถวายค่ะ แล้วก็พวงมาลัยกลมด้วยนะคะ มาถวายเจ้าฟ้าวิราชนะคะ ก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมไปมูกันนะคะ